สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาทำนิ้วบายศรีนะครับเพราะว่า เมื่อวานนะครับ เราก็ได้ไปตัดใบตองแล้วก็ทำฐานบายศรีไว้เรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็มาเริ่มต้นทำบายศรีกันนะครับ ก็มาเริ่มต้นด้วยการทำนิ้วบายศรีนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็คือการทำนิ้วบายศรีนะครับเริ่มตั้งแต่การม้วนนิ้วบายศรีจนถึงการห่อนิ้วนะครับ ก็จะมาพาเพื่อนๆทำนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยทำนะครับหรือว่าใครที่เคยทำมาแล้วหรือว่าติดตามช่างหน่องอยู่นะครับก็มาชมกันได้นะครับในกระบวนการทำนี้นะครับ ครับเราก็มาเริ่มกันเลยครับ จะเห็นว่า ตอนนี้นะครับผมทำนิ้วบายศรีผมไม่ได้ ม้วนนิ้วแบบเก็บชายเหมือน คลิปก่อนๆนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับจะนำไปใช้นะครับก็ใช้ได้ทั้งสองแบบนะครับทั้งเก็บชายและไม่เก็บชายใบตองนะครับเพราะว่า แล้วแต่งานด้วยนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเนาะก็ทำให้ดูหลายๆแบบนะครับ แบบเก็บชายมันก็ดีอย่างหนึ่งคือ สันใบตองตรงนี้ครับขอบใบตองที่โผล่มาตรงนี้ มันจะไม่เหลืองนะครับถ้าเราเก็บไว้หลายวันนะครับมันจะมองไม่เห็นรอยดำนะครับ แต่อันนี้หนึ่งละผมห่อริบบิ้นและสองคือใช้งานแบบ ไม่ได้เก็บไว้นานนะครับ บายศรีสู่ขวัญนะครับ ที่ลูกค้าเขาสั่งมา เดาว่าน่าจะเป็นผูกแขนนะครับก็เลย บายศรีสู่ขวัญนะครับก็ จะให้ออกมาเป็นโทนสีหวานๆเนาะ ก่อนที่เราจะทำบายศรีทุกครั้งนะครับเราก็ต้องคำนวณ จำนวนช่อบายศรีนะครับว่าเราจะใช้เท่าไหร่แล้วก็ จำนวนนิ้วบายศรีที่เราจะใช้เราจะได้ไม่ต้องทำให้มันเหลือนะครับ เยอะเกินไป ในระหว่างนี้นะครับเราก็ใช้ฟอกกี้นะครับก็คือน้ำเปล่าธรรมดานะครับกระบอกฉีดน้ำนี่แหละฉีดเลี้ยงเข้าไปถ้าเราไม่ได้แช่น้ำเนาะ แต่ถ้าเราทำไว้เยอะๆเราก็สามารถโยนลงกระมังได้เลยนะครับ นิ้วบายศรีเราพอแล้วนะครับ ก็มาเริ่มห่อนิ้วเลยนะครับโดยผมจะใช้ สีนี้นะครับ ก็คือขาวชมพูนะครับ ขาวบานเย็นนะครับเป็นสีบานเย็นนะครับ ขนาดของริบบิ้นก็ ประมาณ2นิ้วถึง3นิ้วนะครับ ผมใช้ริบบิ้นเบอร์9เนาะในการห่อนิ้ว แค่นี้ก่อนนะครับ หลังจากที่เราเตรียมริบบิ้นได้แล้วนะครับเราก็มาเริ่มห่อนิ้วกันเลยนะครับ สำหรับนิ้วบายศรีเนาะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มือใหม่เลยเริ่มทำใหม่ๆเลยนะครับก็คือต้องจำไว้ว่าเวลาเราห่อนิ้วอ่ะก็คือตัวห่อเราต้องห่อให้เท่ากันทุกนิ้วนะครับ ระยะห่างต้องเท่ากันทุกนิ้วนะครับถ้าสีมันชัดเจนนะครับเพราะว่า มันเวลาเข้าช่อบายศรีมันจะเข้ายากนะครับถ้าเราห่อไม่เท่ากันแล้วก็ มันจะเห็นชัดเจนนะครับ เนี่ยนะครับเวลาเรามาเข้าช่อบายศรีนะครับ ก็คือระยะห่างตรงนี้ ถ้าสีมันแตกต่างกันแบบนี้นะครับมันจะเห็นชัดเจนนะครับ มันจะทำให้เวลาเข้าช่อยากมาก แล้วก็การเรียงนิ้วในช่อบายศรีมันจะเรียงยากมันต้องมานั่งเลือกนะครับ แล้วเข้าไปแล้วมันจะไม่สวยเนาะ มันก็มีเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ สำหรับใครที่ ชินแล้วหรือว่า เป็นระดับ professional แล้วก็ ไม่ต้องห่วงนะครับ สำหรับมือใหม่ มันมีวิธีก็คือสำหรับผมนะผมจะใช้ข้อมือนะครับใช้นิ้วมือนะครับในการวัดนะครับก็คือวัดลงมาประมาณนี้จากดอกพุธนะครับ เป็นตัววัดเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะ พอดีแล้วก็จะเท่ากันทุกอัน ย้ำสองครั้งเพื่อความแน่นนะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆจนครบตามจำนวนที่เราคำนวณไว้เนาะ ในขั้นตอนนี้นะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เราก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับตามจำนวนที่เราวางไว้นะครับตามจำนวนที่เราคำนวณไว้นะครับเพื่อนๆครับท่านผู้ชม ที่สำคัญนะครับถ้าเรา ใช้นิ้วใบตองสดนะครับแล้วก็เราไม่ได้ มีกระมังมาแช่นะครับเราก็ใช้กระบอกฉีดน้ำนะครับฉีดน้ำให้กับนิ้วบายศรีของเราบ่อยๆนะครับมันจะได้ไม่แห้งนะครับหรือไม่ถ้าจะให้ดีก็คือเราห่อเสร็จแล้วเราก็ ใส่กระมังน้ำแช่ไว้เลยนะครับ หลังจากขั้นตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นขั้นตอนการทำช่อบายศรีนะครับ สำหรับการทำขั้นตอนการทำช่อบายศรีผมก็จะมาทำอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอนั่งทำ นิ้วบายศรีทั้งหมดนี้ก่อนนะครับขอนั่งห่อใบนิ้วบายศรีก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอห่อเสร็จเดี๋ยวผมจะมาเป็นคลิปต่อไปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมนะครับ ในการ ครับผมท่านผู้ชมครับ ก็ พอสมควรแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอทำ นิ้วบายศรีต่อให้เสร็จนะครับห่อนิ้วบายศรีต่อให้เสร็จแล้ว ในคลิปหน้านะครับผมจะมา ทำช่อบายศรีนะครับให้ดูนะครับ เป็นช่อบายศรีช่อฟ้านะครับเดี๋ยวหรือว่าช่อนาคที่หลายๆ ครับเพื่อนๆ ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้นะครับช่างหน่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่ามันจะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับเราก็ได้เห็นขั้นตอนในการทำนิ้วบายศรีไปแล้วนะครับ ในการห่อนิ้วนะครับไปแล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นการเปียยอดนะครับบายศรีนะครับ เป็นการเปียยอดบายศรีเราก็จะมาเจอกันในคลิปต่อไปเลยนะครับเพราะว่าถ้าจะ เอาทั้งหมดนะครับที่ผมนั่งทำอยู่เนี่ยลงไปในคลิปมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับ เพื่อนๆนะครับก็ได้ ขั้นตอนการทำไปแล้ว ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆ ผมก็ต้องขอจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าจะให้ ใส่ทั้งหมดลงไปในคลิปนะครับในระหว่างขั้นตอนการทำมันก็จะค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับก็จะเป็นการ ทำตัวบายศรีนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่การทำยอดบายศรีแล้วก็ลงมา ถึงการทำเข้าช่อบายศรีนะครับ ขั้นตอนการทำนิ้วม้วนนิ้วห่อนิ้วนะครับก็ได้ไปแล้วในคลิปนี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าเดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปเนาะ อย่าลืมนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่างหน่องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามกันเยอะๆนะครับกดไลค์แล้วก็สำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วเนี่ยก็คือกดไลค์แล้วก็ กดแชร์คลิปออกไปเยอะๆนะครับให้คนเข้ามาดูแล้วให้เข้ามาติดตามกันเยอะๆนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างหน่องนะครับในการทำงานเนาะในการทำคลิป ยิ่งช่วงนี้ไม่ค่อยมีงาน ก็คือเดือนนี้ มีงานอยู่2งานนะครับก็คืองานที่แล้วก็คือไปที่ วัดผาซ่อนแก้วนะครับ1งานแล้วก็ งานนี้นะครับที่ได้มาก็คือพานบายศรีสู่ขวัญคู่หนึ่งที่สั่งมาที่จะส่งสิ้นเดือนนี้เนาะ อย่างที่บอกนะครับการสนับสนุนช่างหน่องง่ายๆเลย <coughs> ครับท่านผู้ชมครับ ก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยว ผม <coughs> ครับท่านผู้ชมก็ได้เยอะพอสมควรแล้วนะครับเดี๋ยว ผมจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับจบ วิดีโอนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพราะว่าถ้าเราจะห่อนิ้วทั้งหมดนี้นะครับมันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวเราก็มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็คลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการทำช่อบายศรีนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่การเปียยอดนะครับแล้วลงมา เป็นคลิปต่อไป <coughs> เดี๋ยวเราก็มาเจอกันในคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นการ ทำช่อบายศรีนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่ การทำยอดบายศรีนะครับแล้วก็ลำดับต่อไปก็จะเป็นการเข้าช่อบายศรี ซึ่ง จะเป็นแบบไหนนั้นก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ อย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ช่างหน่องได้นะครับโดยการที่กดไลค์ให้ช่างหน่องแล้วก็กดแชร์ให้ช่างหน่องเยอะๆนะครับสำหรับคนที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ ใครที่เป็นสมาชิกใหม่นะครับก็ช่วยแชร์ออกไปให้เยอะให้มีคนเข้ามาติดตามเยอะๆนะครับช่างหน่องจะได้มีกำลังใจนะครับอันนี้ก็คือการ สนับสนุนช่างหน่องนะครับเป็นอย่างดีเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือช่วยกดดูโฆษณานะครับอย่ากดข้ามโฆษณานะครับให้ช่างหน่องได้พอมีรายได้บ้างนะครับในการทำคลิปนะครับจะได้มีกำลังใจเนาะเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีงานเลย งานหายหมดตั้งแต่โควิดมานะครับ ช่วงนี้โควิดก็ระบาดหนักนะครับ เพื่อนๆครับ อย่าลืมนะครับ เวลาไปไหนมาไหนนะครับ ก็คือต้องรักษาสุขภาพตัวเองนะครับ ใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแล้วก็พกเจลแอลกอฮอล์นะครับ ช่วงนี้เพราะว่าอย่างที่เห็นในข่าวเนาะมันก็น่ากลัวนะครับ เราไปเจอกันคลิปต่อไปเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ